We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีเด็ดฟุตบอลกับเฮียออสนะ วันนี้ก็วันที่ สอง สิงหานะครับ เริ่มเดือนใหม่กันแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ มาลุ้นรับของรางวัลพิเศษนะครับ เสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทย แล้วก็แก้วเยตินะครับ ไปใส่น้ำเย็นๆดื่มกันได้เลยนะ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดฟรีทั้งวันทั้งคืนนะครับ เราแจกกันทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งนะครับ ถ้ามีบอลแข่งเราแจกแน่นอนครับ และบอลทุกคู่ที่เราแจกนะ เราคัดมาแล้วนะครับ ว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันนะ คืนนี้นะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าเราอยู่ที่บอลอิตาลีนะครับ อ่า โบโลญญ่านะครับ อันดับที่ สิบสอง ของตารางจะเจอกับโตริโน่นะครับ อันดับที่ สิบหก ของตาราง ก็ต้องบอกว่าโตริโน่นะครับ กับโบโลญญ่าทั้งสองทีมช่วงนี้ฟอร์มนะครับ ไม่ดีกันทั้งคู่นะ เป็นการเจอของทีมที่ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่มาเจอกันเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนนะครับ นี่เลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่านะครับ แข่งไป สามสิบเจ็ด เกมนะครับ ชนะ สิบสอง เสมอ สิบ แล้วก็แพ้ไป สิบห้า มีอยู่ สี่สิบหก แต้มนะครับ มีอยู่ สี่สิบหก แต้ม คืนนี้ถ้าโบโล โบโลญญ่าชนะนะครับ ก็จะมีเป็น สี่สิบเก้า แต้มนะครับ สี่สิบเก้า แต้มก็จะขึ้น ไปอยู่อันดับที่ เก้า เลยนะครับ มันจะกัดอันดับจะกระโดดมากนะครับ อันดับจะกระโดดมากนะ อ่า แล้วก็ส่วนผู้มาเยือนอย่างโตริโน่นะครับ อยู่ที่อันดับที่ สิบหก ของตารางนะ แข่งไป สามสิบเอ็ด เกมนะครับ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แล้วก็แพ้ไป ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบเก้า แต้มนะครับ อยู่ห่างโซนตกชั้นก็แค่ อ่า สองสาม แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากเจนัวชนะก็ อ่า จะมาบีบโตริโน่ได้เหมือนกันนะครับ เจนัวกับเลเช่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตารางดูจากตารางคะแนนนะครับ อ่า สถานการณ์กดดันโตริโน่มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลด้วยนะครับ ถ้าโตริโน่ไม่ชนะคืนนี้นะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่า จบ ซีซั่นด้วยอันดับตารางคะแนนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่ อ่า จากทุกรายการที่เจอกันนะครับ กลายเป็นว่านะครับ กลายเป็นว่าสถิติ ห้า นัดล่าสุดนะครับ กลายเป็นโตริโน่ที่ถือไพ่เหนือกว่านะครับ จากการที่เอาชนะไปถึง สอง เกมนะครับ ชนะไปถึง สอง เกม แล้วก็เสมอ สอง เกม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ ส่วนโบโลญญ่านะครับ สามารถชนะโตริโน่ได้แค่เกมเดียวนะครับ ชนะไป สาม ประตูต่อสอง นะ เดี๋ยวส่วนสูงแรกนะครับ สูงแรกนะครับ อ่า ห้าจาก ห้า เกมล่าสุดนะครับ สูงแรกนะครับ ยิงบินแตกทุกบินเลยนะ ยิงบินแตกทุกบินเลยนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ชอบยิงครึ่งแรกกันมากนะครับ แต่ว่าเราต้องดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ก่อนนะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับสามจากห้าบินล่าสุดก็แตกไปนะครับสามจากห้าเกมล่าสุดสูงเต็มเกมก็แตกนะครับตายแค่สองบินนะครับแล้วก็เกมล่าสุดที่เจอกันสูงเต็มเกมก็ไม่รอดนะครับตายไปนะครับ แล้วเรามาดูสถิติ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่ากันก่อนนะครับโบโลญญ่านะครับห้านัดล่าสุดโบโลญญ่านะครับแพ้ไปถึงสามเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับชนะเลเซ่ตามไปสามประตูต่อสองครับ ที่เหลือแพ้หมดนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะแพ้ฟิออเรนติน่านะครับไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะต้องบอกว่า สถานการณ์โบโลญญ่าไม่ดีเหมือนกันนะครับ อ่าฟอร์มล่าสุดนี้ ย่ำแย่เหมือนโตริโน่เลยนะครับ ส่วนสูงแรกนะครับโบโลญญ่านะครับทำประตูครึ่งแรกไม่ค่อยได้นะครับทำประตู ครึ่งแรกไม่ค่อยได้นะครับก็ต้องบอกว่าอ่าสองทีมนี้ อ่ามีปัญหาเรื่อง อ่าการทำประตูในครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติห้านัดล่าสุดของอ่าผู้มาเยือนอย่างโตริโน่นะครับโตริโน่นะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้โรม่าไปสองประตูต่อสามนะครับต้องบอกว่าเกมนั้นนะครับลุ้นกันมากๆนะครับลุ้นกันมากๆแต่สุดท้ายนะครับโตริโน่ก็ไม่รอดนะครับ โดนยิงจนได้นะครับ ส่วนสถิติห้านัดล่าสุดของโตริโน่นะครับชนะไปหนึ่งเกมนะครับแพ้สองแล้วก็เสมอสองนะครับโดยเฉพาะสี่เกมล่าสุดนะครับไม่ชนะใครเลยนะสี่เกมล่าสุดไม่ชนะใครเลยนะครับ ส่วนสูงแรกนะครับส่วนสูงแรกนะครับ สามบินอ่า เข้านะครับสองบินตายนะครับก็บอกว่าสูงแรกของโตริโน่โตริโน่ก็ไม่ค่อยชอบยิงครึ่งแรกเท่าไหร่นะครับช่วงหลังๆนะต้องบอกว่าฟอร์มกระท่อนกระแท่นนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับคู่โตริโน่นะก็ต้องบอกว่าสองจากห้าบินนะครับเข้านะครับสามบินตายนะครับก็ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับค่อนข้างแย่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้กันนะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะเปิดมาที่โบโลญญ่าต่อปปนะครับแล้วก็โบโลญญ่าต่อครึ่งลูกแล้วก็โบโลญญ่าต่อครึ่งควบลูกนะครับ แต่ดูจากราคาที่โบโลญญ่าต่อนะครับค่อนข้างจะอ่า ไม่ค่อยดีนะครับน้ำไม่ค่อยดีนะครับน้ำเยอะจนล้นไปไกลเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเฮียจะขออยู่ที่โบโลญญ่าปปนะครับน้ำแปดสี่นะครับเป็นน้ำสวยอยู่นะครับส่วนโตริโน่นะครับน้ำ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับน้ำล้นไปหน่อยนะน้ำล้นไปหน่อยค่อนข้างเสี่ยงนะครับค่อนข้างเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเฮียขออยู่ฝั่งโบโลญญ่านะครับบอลเต็งนะเฮียขออยู่ฝั่งโบโลญญ่าครับ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมก็ต่อมาเยอะมากนะครับ ต่อมาเยอะมากนะครับ ต้องเล่นกันถึงสี่ลูกนะครับสูงเต็มเกมนะครับคู่นี้นะสูงเต็มเกมเฮียขออ่าไปที่สกอร์ต่ำนะครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับสกอร์ต่ำทุกหน้าเลยนะครับสกอร์ต่ำทุกหน้านะส่วนสูงแรกนะครับสูงแรกนะครับเปิดมาที่ลูกครึ่งน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับน้ำก็ล้นไปไกลเลยนะ น้ำก็ล้นไปไกลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะเฮียขออยู่ที่สกอร์ต่ำครึ่งแรกเหมือนกันนะครับสกอร์ต่ำครึ่งแรกนะ เพราะว่าราคาที่เปิดมามันเยอะเกินไปนะครับดูจากฟอร์มของทั้งคู่ไม่น่าจะยิงกันเยอะขนาดนั้นนะครับคู่นี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งนะครับขออยู่โบโลญญ่านะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับก็ขออยู่สกอร์ต่ำนะครับคืนนี้นะครับแล้วก็สูงแรกก็ขออยู่สกอร์ต่ำเหมือนกันนะครับสูงแรกก็อยู่สกอร์สกอร์ต่ำเหมือนกันนะ อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับไม่โกงไม่เกรียนนะกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีนะแค่เติมทุนเข้ามาเล่นแค่นั้นนะแค่เติมทุนเข้ามาเล่นแค่นั้นนะครับพร้อมรับของขวัญพิเศษนะครับเป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทยแล้วก็แก้วเยตินะครับไปใส่น้ำเย็นๆดื่มมันได้เลยนะ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับและบอลทุกคู่ที่เราแจกนะครับเราคัดมาแล้วนะว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ